เอาละครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณต้าเหนิง กัญญาวีร์สองเมืองครับผม
อยากให้พูดถึงความรู้สึกของการเป็นพรีเซนเตอร์สำหรับดีน่าในครั้งนี้นิดนึง
ค่ะก็จริงๆดีใจมากเพราะว่าดีน่าก็เป็นแบรนด์ที่เหมือนเราได้ยินมาแบบนานมากแล้วตั้งแต่เด็กๆเปิดทีวีมาไปเดินห้างอะไรก็เจอก็วันนี้ได้มาแบบเป็นตัวแทนแล้วก็ represent เอ่อความเป็นดีน่าก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
อยากให้ฝากถึงผลิตภัณฑ์ดีน่าแล้วก็แคมเปญนิดนึงค่ะว่าเชื่อว่าดีมันต้องดีในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะก็แคมเปญใหม่ของดีน่านะคะเชื่อว่าดีต้องดีน่าค่ะโอเค ค่ะแล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ของดีน่าด้วยนะคะคือเรามีหลากหลายมากโอ้โหอยู่ทางโน้นมันมีทั้งแบบงาดำแล้วก็ธัญพืชอื่นๆแบบเยอะแยะมากเลยค่ะแล้วก็สำหรับใครที่กลัวเบื่อก็สามารถเอาไป mix ทำในสูตรต่างๆหรือว่าไปปั่นกับโยเกิร์ตกับเวย์กินสมัยนี้ก็คือแบบง่ายมากหลากหลายสุดๆค่ะ
อย่างแคมเปญนี้น่าจะบ่งบอกถึงอะไรสำหรับตัวต้าเหนิงเองของเชื่อว่าดีมันต้องดีน่า
ค่ะเออถ้าอย่างถ้าอย่างตัวหนูเองหนูก็ represent ความที่แบบเราแบบทำงานหนักมากๆแบบทำหลายๆอย่างมากๆแต่ว่าพอเราเชื่อว่าแบบเราทำมันได้ดีอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือแบบมันต้องออกมาดีแล้วเราเชื่อในตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าปกติก็คืออยู่บ้านนี่คือ เราเอาเมนูดีน่ามา mix นู่น mix นี่อยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่แบบบางทีเราก็เอามาผสมแบบเอามาปั่นเอาผสมอะไรเงี้ยซึ่งหนูเป็นคนชอบกินงาดำอยู่แล้วโดยส่วนตัวค่ะแล้วก็พอแบบมาเจอดีน่าที่แบบเวลาเดี๋ยวนี้คือเหมือนถึงเราไม่ได้สามารถกินได้แบบไม่เลือกเหมือนตอนเด็กๆแล้วอะค่ะเราก็ต้องเหมือนหา light meal ที่แบบเรากินได้ระหว่างวันแล้วก็ดีน่าก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่แบบเราแบบไม่ต้องกลัวอ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยู่ท้องด้วย
เรามีเคล็ดลับอะไรอยากจะบอกไหมแบบว่าเผื่อใครอยากได้สูตรลับของเราที่แบบควบคู่กับดีน่าเราเนี่ย
อ๋อจริงๆหนูว่ากินสลับไปเรื่อยๆค่ะว่าแบบวันนี้อยากกินแบบนี้เพราะดีน่าเนี่ยเขามีหลายสูตรมากๆก็ทุกคนสามารถเลือกตามชอบได้เลยแล้วก็สามารถแบบสลับระหว่างวันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าห่วงเรื่องแบบเอ่อการแบบเขาเรียกอะไรวัยการแบบความเขาเรียกอะไรการแก่เหรอคะชะลอวัยเออไม่รู้จะพูดไงแต่ถ้าอย่างงาดำที่หนูชอบกินอะค่ะมันจะช่วยเรื่องแบบมีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็เหมือนช่วยชะลอได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ สุดท้ายแล้วฝากค่ะ
ค่ะก็ฝากผลิตภัณฑ์ของดีน่าด้วยนะคะเชื่อว่าดีต้องดีน่าค่ะ
เออโอเคค่ะ
โอเค
ครับ
นะอ่ะ
อันหนึ่งค่ะป่วย
อ่ะอัปเดตอาการเป็นยังไงบ้างเข้าโรงพยาบาลพร้อมกัน
เกิดอะไรขึ้น
เออคือเหตุการณ์ต่างกันนะคะแบบถึงว่าเจนเนี่ยเขาเขาเป็นอยู่แล้วเขากระดูกหลังเขาไม่ค่อยดีอยู่แล้วแต่ว่าหนูเนี่ยเป็นหลังจากนั้นแต่ว่าเป็นเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เกิดเหตุการณ์กันคือหนูเหมือนถ่ายงานอยู่แล้วก็เกิดจากการเกร็งตัวแล้วเหมือนบิดแล้วมันดังกรอกแล้วก็เหมือนขยับไม่ไม่ได้เลยก็เลยกลายเป็นว่าหมอนรองกระดูกเคลื่อนไปสองข้อค่ะ แล้วก็ไปแตะเส้นประสาทขวาไอ้ขาขวาเลยถ้าแบบยืนนานหรือนั่งนานอย่างเงี้ยมันก็จะแบบชาแล้วก็แบบเหมือนไม่ไม่ค่อยรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งานก่อนหน้านี้ของเรามันมีสัญญาณบ่งบอกไหมครับว่ามันจะกรอกขนาด
เออ
ไม่มีเลยค่ะ คือตอนที่หนูเป็นอะหนูก็ตกใจมากคิดว่าเหมือนอาจจะเป็นแบบความแก๊สของเราที่แบบปวดเมื่อยปกติแต่ว่า
เอี้ยวตัวนิดนึงไง
ใช่แต่ว่าพอมันเป็นจังหวะที่แบบดังกล็อกแล้วมันแบบเหมือนกลับมาแบบเหมือนเดิมไม่ได้แล้วมันเจ็บมากเลยค่ะ ก็เลยไปโรงพยาบาลแล้วไปสแกนเข้าเครื่องอะไรก็เลยรู้ว่าหมอนรองเนี่ยมันเคลื่อนแบบไปสองข้อ ตอนแรกก็งงว่าแบบคนเรามันเป็นกันได้ง่าย ๆ เลยเหรออะไรเงี้ยหมอก็เลยบอกว่าอ๋อใช่เพราะว่าหนูอาจจะแบบกล้ามเนื้อ แข็งแรงไม่พอในจังหวะนั้น หรืออาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้แบบเหมือนมันพยุงไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเคลื่อนแล้วก็ไปแตะเส้นประสาทขวาจริงๆต้องพักสามเดือน
ไม่งั้นพี่ขอ ขอขยี้ยิ่งตอนที่มันก๊อกอะมันมันจากอะไรนั่งบิดตัวเอี้ยว
นั่งบิด
เหมือนเหมือนนั่งนั่งแล้วก็เหมือนเกร็งท้องเขาเรียกว่าอะไรนั่งแล้วเหมือนเออเหมือนนั่งแล้วแบบนั่งไม่ถูกท่าแหละค่ะ
ตัวหรือว่า
แล้วเหมือนพอปิดตัวมันกล็อก
อ่ะ แล้วก็แค่เอี้ยวตัวบิดตัวปุ๊บ
ใช่ใช่ค่ะ
เรารู้สึกเลยเหรอว่ามันกล็อกเลย
มันกล็อกแล้วมันเจ็บมากๆเลยค่ะแล้วก็
มันจี๊ดเลยเหรอ
เออ
ขาขวามันก็แบบไม่รู้สึก
เอาขาก็ชาไปด้วย
ใช่มันชาใช่เพราะไม่ไปแตะเส้นไปไปทับเส้นประสาทขวานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
ณตอนนั้นคือคิดถึงหมอเลยหรือว่าคิดแค่เดี๋ยวมันก็หายหรือว่า
คิดอะไรไม่ออกเลยค่ะ เพราะตอนนั้นหนูถ่ายงานอยู่ก็เลยแบบรู้สึกว่าต้องรีบถ่ายงานให้เสร็จแล้วก็แล้วก็รีบไปโรงพยาบาลเพราะว่ามันไม่ปกติแบบไม่เคยเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าระหว่างถ่ายงานมันก็ยังมีความจี๊ดจี๊ด
ใช่ก็ร้องไปด้วยถ่ายไปด้วยแต่ว่าก็ถ่ายให้เสร็จ
เออเธอต้องพยายามขนาดนั้นเลยเหรอเหนิง
ก็คือหนูไม่รู้ว่ามันหนัก แต่หนูรู้ว่าหนูเจ็บ
อ่าตอน
แล้วก็อยากจะแบบให้มันเสร็จใช่ไป
คิดว่าเคสขัดย่อปกติ
เออ
ก่อนแล้วค่อยไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วแล้วงานนี้มันต้องยิ้มหรือว่าต้องอะไรมาแสดงสีหน้าหรือยังไงไหม
ดีที่มันโชคดีที่มันยิ้มไม่มากค่ะ
อ๋อ
อ่ะแล้วพอไปโรงพยาบาลแล้วหมอเขาบอกว่าเป็นอย่างนี้เราตกใจไหมว่ามันถึงขั้นนี้เลยเหรอ
เออ
เป็นเพราะว่าจริงๆ หนูรู้สึกว่ามันไกลตัว มันน่าจะเป็นสำหรับคนที่อายุแบบเยอะหน่อยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ไหมคะเออหนูก็เลยคิดว่าเฮ้ยอ๋อมันถึงหนูแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ขั้นตอนการรักษาของหมอยังไงฮะเหนิง
คือมันจะไม่หายไปเลยตลอดชีวิตค่ะ เพราะว่ามันเคลื่อนไปแล้ว ก็คือต้องเหมือน maintain แบบพยายามจะทำให้แบบ
กายภาพเหรอ
กายภาพแต่ว่าตอนนี้หนูเจาะหลังกระดูกหลังฉีดสเตียรอยด์เข้าไปแล้วค่ะก็ช่วยได้บ้างนิดหน่อยแต่ว่าถ้าเหมือนแบบใช้ชีวิตไม่ค่อยดีค่ะหมายถึงว่ายังเอาไปทำให้มันแบบ
เออ extreme เหรอ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนยังยังไปกระแทกมันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยังจะปวดแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นเพิ่มได้อีกไปเรื่อยๆเพราะว่าวันที่มันเคลื่อนแล้วมันไม่มีทางกลับมา
เครียดไหมลูกกับแบบแบบต้องเป็นอย่างนี้ตลอด
มันกังวลไหมกับการ
จริงๆ
ชีวิตเลย
ใช้ชีวิตไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เครียดนิดนึงเพราะว่าจริงๆ หนูต้องพักสามเดือนแบบไม่วิ่งไม่ใส่ส้นสูงไม่อะไรแต่ว่าหนูถ่ายพุทธานาคีอยู่ค่ะ
อ๋อ
แล้วมันก็เหมือนจะแบบมีบูบูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบกลัวว่ามันจะหนักไปกว่านี้อีก
แล้วหมอแนะวิธี save ไหมอันที่ทั้งที่เราต้องทำงานอยู่เนี่ย
วิธีจริงหมออยากให้นอนอยู่นิ่งๆเฉยๆค่ะใช่
ใส่เครื่องพลุงพยุงหลังหรือว่าอะไรไม่ได้ไหม
จริงๆหนูมีเข็มขัดพยุงหลังต้องใส่ตลอดค่ะ
อ่า อืม
เราดูเราดูหน่อยเลยนะหมายถึงอะ
น้อยมากจริงๆหนูว่าซ่าเพราะว่ามีรอบนึงที่แบบหนูเข้าไปแล้วใช่ป่ะคะแล้วหนูรู้สึกว่าเฮ้ยหนูไหวหนูแบบแค่นี้เองหนูออกมาทำงาน
อืม อ่ะ
แล้วหนูก็กลับเข้าไปเลยอีกวันหนึ่งเพราะว่าแบบมันหนูยืนแบบยืนได้แบบไม่นานอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงนี้ก็ต้องแบบไม่ใส่ส้นสูงไม่วิ่งไม่กระโดดอะไรเงี้ยออกกำลังกายก็แบบเหมือนยังไม่ได้
เออ อย่างนั้นวันนี้พอออกมาทำงานแล้วท่าไหนที่มันจะทำให้เราปวดขึ้นมาทันที
จริงๆก็ทุกทุกท่าค่ะเพราะว่าเหมือนมันเจ็บอยู่แล้วนิดนึงมันเหมือนมันเป็นเรียกอะไรปวดรำคาญป่ะคะ
อ่า
เออปวดรำคาญ
ถ้าเหมือนแบบเอี้ยวตัวนิดนึงหรืออะไรเงี้ยมันก็จะจี๊ดขึ้นมาอย่างเงี้ยถ้ายืนนานๆก็เดี๋ยวแบบอีกแป๊บนึงขาขวาก็จะชาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแต่อย่างงานเราสมมติอย่างงานเรามันต้องมีเดินแบบถ่ายละครหรือว่าจะต้องมีฉากอะไรอย่างเงี้ยมัน
แสดงว่า
ก็อดทนเอา
แต่ว่าไม่ถึงทำให้เราแบบพลาดงานนั้นไปใช่ไหมคะ
จริงๆเหรอ
อะไรนะคะ
หมายถึงหมายถึงว่าพอเป็นอย่างเงี้ยมันทำให้บางงานต้อง cancel หรือบางงานจะต้อง
cancel ไปอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
จริงจริงๆมีก่อนหน้านี้ที่หนูเข้าโรงพยาบาลที่แบบเหมือนกองหนังก็ต้องเหมือนแบบขยับช่วยเราอย่างก็ขอบคุณมากๆแต่สุดท้ายก็กลับไปถ่ายค่ะหนูไม่ได้พักแบบที่หมอบอกค่ะ
อย่างอย่างตอนนี้อย่างตอนนี้เวลาเวลาทำอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะแบบมีความเกรงเกรงกังวลไหมว่าแบบเฮ้ยอันนี้ฉันจะเดิน
ไม่เหนอแล้วต่อไปต่อไปแล้ว
ว่ามันจะกระทบ
ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
จริงๆก็กังวลค่ะเพราะว่ามันก็เป็นแบบกระดูกสันหลังเนาะก็มันเป็นเรื่องใหญ่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็พยายามจะแบบใช้ชีวิตให้ปกติให้ได้เพราะว่ามันก็28เองค่ะหมายถึงว่ามันจะหยุดไปเลยก็ไม่ได้อะไรเงี้ย
กับชีวิต อย่างหนึ่งถามหมอไหมว่าการผ่าตัดมันช่วยไหมหรือว่า
ทานยากายภาพไปเรื่อย
คือหมอบอกว่ามันก็จะช่วยให้ดีขึ้นแต่ว่ามันไม่มีทางหายอยู่แล้วอะไรเงี้ย
แล้วคุณหมอได้แนะนำท่าแบบบิดที่ถูกต้องไหม
จริงๆหนูต้องไปกายภาพค่ะถูกแบบให้บ่อยที่สุดยิ่งดีอะไรเงี้ย
แล้วมันมีท่าที่บิดถูกต้องได้ไหมที่ไม่ได้
เนาะ
บิดตอนนี้ยังไม่ได้เลยค่ะใช่ใช่
ไม่ได้เลย
เนอะ
ไม่งั้นพี่ถามแล้วกัน
สุดท้ายก็ต้อง bala balance ชีวิตใหม่ไหมในการทำงานเลย
ใช่แต่หนูก็ทำไม่ค่อยได้ค่ะแต่ว่า
balance ยังไม่ได้
อ่ะถ้าไม่อย่างนั้นหมอบอกว่ามันร้ายแรงสุดคืออะไรถ้ามันยัง
ร้ายแรงสุดเหรอคะ
ใช่
เออ
จริงๆมันก็ร้ายแรงอยู่แล้วเพราะว่ามันแต่ว่ามันเคลื่อนไปแล้วแล้วก็ไปทับเส้นประสาทขวาแล้วแต่ว่ามันยังไปทับไม่มากคือมันยังไปทับได้อีกแต่มันไม่ต้องทับก็ได้ก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่
อย่างอย่างนี้มันนั่งรถไปนานๆก็ไม่ได้สินั่งนานๆใช่ไหม
ก็จะปวดปวดก็ต้องขยับตัวบ่อยๆใช่ค่ะ
อ๋อแสดงว่าถ้าเห็นเหนิงเดินไปเดินมาบนเครื่องบินก็ไม่ต้องแปลกใจ
ใช่ใช่ดูเห็นหนูขยับบ่อยๆไม่ต้องแปลกใจใช่
เออเหนือแต่ดูเรื่องซีเรียสจะไปดูเหนือแบบว่ายัง
น่ากังวล
เออ
ดูยาก
ก็หนูรู้สึกว่าหนูทำอะไรแบบไม่ได้ไปกว่านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันขัดใจตัวเองใช่ไหมปกติเราเป็นคนที่แบบว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่ว่าตอนเนี้ย
ใช
เอ่อ
ใช่ค่ะก็จะนิดนึง
เจ เจเจเขาว่ายังไงบ้าง
แล้วเจเขาว่าไงบ้างพอเจเขารู้เรื่อง
คือเจเขาเป็นมานานมากแล้วพอเขาเป็นอีกรอบนึงเขาก็เลยเหมือนเขาชินแล้วเขาใช้ชีวิตได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูที่แบบไม่เคยเป็นเลยแบบ
อาเจเขาเป็นมาก่อน อ่า
ไม่เคยมีอาการเกี่ยวกับกระดูกหรืออะไรอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะคืออาจจะมีกระดูกที่แบบเหมือนหนูโตหนูสูงเร็วมี
อ่า
เออ
บ้างแต่ว่าไม่เคยแบบเกี่ยวกับหลังที่แบบเอี้ยวตัวไม่ได้นั่งนานไม่ได้หรือว่าจะปวด
ก็คือเป็นอาการเดียวกันเลย
เจหนักกว่าค่ะเจเลื่อนไปสามสี่ข้ออะไรอย่างเงี้ย
เจ๊หนักกว่าด้วย คำแนะนำของเขาคืออะไร
ในในฐานะคนเป็น
ทน
ระหว่างระหว่างที่เจระหว่างที่ระหว่างที่เจเขาเป็นเราได้เห็นอาการเจแล้วเรายังไงบ้างนะตอนนั้นที่เรายังไม่รู้ว่าเราเป็น
ทน ก็งงว่าแบบมันแบบมันเออมันเกิดอะไรขึ้นแต่รู้ว่าเขาแบบเหมือนเขาเป็นเท้าแบนด้วยเขา
อายุยังน้อยทำไม
อ่า
ขอโทษนะเขาเป็นเท้าแบนด้วยเขาเป็นแบบเหมือนกระดูกเคลื่อนไปด้วยแต่ว่า
อ่า
หนูไม่เคยเข้าใจอาการมันจริงๆอะค่ะ
อ่าเข้าใจ
ไม่เคยแบบไม่รู้ว่าแบบลุกก็ยากนั่งก็ยากเอี้ยวตัวก็ยากขยับก็ยากอะไรเงี้ยพอมาเป็นเองอะคือตลกมากเลยค่ะเพราะว่าเจเข้าไปก่อน
อ่า
แล้วหนูเข้าตามแล้วที่โรงพยาบาลใจดีมากจัดให้อยู่ห้องตรงข้ามกัน
อ๋อ
แบบเหมือนเผื่อเหงาก็ยังแบบ
เออ
ก็เดินข้ามไปข้ามมาหน่อย
เออแต่จริงๆหนูก็ไม่ลุกเลยเพราะหนูลุกไม่ได้อะไรเงี้ยแต่เจเขาก็ลุกมาบ้างเลย
เขาเขาบอกเขา เขาบอกเราไหมว่าเขาบอกเราไหมว่ายินดีต้อนรับ
แต่เจก็มาดูบ้างด้วย
welcome
เออ welcome ค่ะอย่างเงี้ย
ไม่จริงๆมันคุยกันมาเพราะด้วยความที่มันเป็นอาการเดียวกัน
เออเราเดียวกัน
ไม่มันไม่มันคนละเหตุการณ์แบบ
เออ
แต่ว่าเออมันโรคเหมือนกัน
คือแปลกมากใช่อ่ะ
อ่าเหมือนพื้นฐานโรคเหมือนกัน
ข้อเดียวมีข้อที่เหมือนกันด้วย
ด้วย
โอ้
อะไรเงี้ยแต่มันเป็นข้อยอดฮิตอยู่แล้วค่ะ
เออ
อ๋อเขา
L 4 L 5 ใช่อะ
แพ้แล้วล่ะ
พูดแพ้
แล้วนี้เราต้อง
เรางงไหมด้วยความ
เราแพ้แล้วล่ะ
แต่ทุกคนไม่ต้องเป็นไปกับหนูนะคะ
ไม่เรางงเรางงไหมด้วยความที่
โปรดรักษาสุขภาพ
แล้วอย่างนี้เราต้องนัดกันไป
ด้วยความที่เราเป็นแฟนกันแต่ทำไมเป็นเหมือนกันนะ
เออใช่
ค่ะ
เรางงไหมอ่ะ
เออเป็นเออ
ไม่รู้อะค่ะ
เออ
แต่ก็แบบหมอบอกว่ามันเกิดขึ้นได้แหละค่ะแบบจริงๆคนเขาก็เป็นกันเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วนี้ต้องนัดกันไปกายภาพไหมคะ
ต่างคนต่างไปค่ะ เพราะว่าเหมือนอาการมันก็แบบไม่ได้เท่ากันเหมือนเขาก็จะแข็งแรงกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนละแบบ
เข้าใจหัวอกเขาแล้ว
เข้าใจเลยเพราะว่าเป็นแล้วเป็นหนักกว่าเขาด้วยอะ
หรือว่าเราต้องออกกำลังกาย หรือว่าเราต้องออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงขึ้น
จริงๆต้องเป็นแบบนั้นค่ะจริงๆหนูว่ารู้สึกว่าตัวเองก็แข็งแรงมาตลอดอ่ะหมายถึงว่าร่างกายไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าก็เจอก๊อกเดียวก็ไปเลยเหมือนกัน
จะจะอ่า
และและนอกจากนี้ก็คืออันนี้ก็ภูมิตกด้วยเหรอ
เออ
ใช่ใช่ใช่ค่ะหนูเป็นแบบแพ้ง่ายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ดวงไม่ค่อยดีไหมปี
เราคิดว่าเราจะควงคู่ไปทำบุญกันคู่กันมะ
อืมดวงไม่ค่อย
เออ
อะไรนะคะ
ดีไหม
ไปทำบุญคู่กันมะ
วัดไหนดีคะ
เกี่ยวไหมว่าแบบเป็นปีชงเราเชื่อไหม
เราเออเรารู้สึก
หรืออะไร
ชงไหมปีนี้ชงไหม
เกี่ยวไหม
เหมันหนูอ่านแล้วชวดไม่ชงอะค่ะแต่แต่ว่าแต่ว่าชีวิตหนูมันมันก็เป็นแบบนี้แบบมาตลอดอยู่แล้วใช่ค่ะ
เออ อ่า
เราเคยรู้สึกแบบอยากจะพากันไปทำบุญเลยไหมแบบรู้สึกที่ทำไมต้องมาเป็นอะไรอย่างงี้
มันเหมือนมันเหมือนมันเกิดแต่กับเราจนเราไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบเป็น
อ่า ใช่
big deal ขนาดนั้นแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าแล้วก็ทำบุญกันเรื่อยๆนะคะ
ถ้ากับว่าตอนนี้ก็คือทำใจ
แต่จะมากไอ้มากพอ
อ่ะไม่งั้นพี่ย้อนกลับไปตรงหมอก่อนแป๊บนึงหมอบอกไหมว่าอายุยังน้อยแต่ทำไมถึงเป็น
เอา
หมอไม่พูดคำที่เจ็บปวดแบบนั้นแต่ว่า
มันอยู่ที่การใช้ชีวิต
หนึ่งไม่ควรพูดย้ำมาตลอด
ใช่ แต่ว่าหมอก็เหมือนแบบเอออยากให้แบบเหมือนระวังจริงๆเหมือนช่วงที่หนูเป็นอ่ะเขาแบบอยากให้หนูนอนนิ่งๆไปเลยเขาพูดว่าแบบนอนนิ่งๆดีที่สุดอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูก็แบบเหมือนเออมั่นหน้ามากขอออกไปทำงานแล้วเขาก็แบบเออไม่เป็นไรครับถ้าไม่ไหวก็กลับมาก็ได้กลับมาจริงๆใช่
ถ้าถ้าถ้ากับว่าตอนนี้คือทำใจได้แล้วที่แบบจะอยู่กับมันไปตลอดนะ
ทำใจไม่ได
ไม่ได้ทำนะ
้ แต่ว่าไม่ไม่แบบเหมือนไม่ไม่รู้ต้องทำหมายถึงว่าไม่มีทางอื่นแล้วอะไรเงี้
อ่ะก็คือพยายามก็ใช้ชีวิตไป
ยืดกัน
ยใช่
กับมัน
มา
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
โอเคค่ะ
อ่ะโอเคค่ะเหนือขอบคุณค่ะลูก
โอเค
ขอบคุณค่ะ
แล้วถ่ายที่เราเป็นข้อไหนนะ
เขาบอกว่าอะไรนะ
เออ L4 L5 ค่ะ
ใช่ก็ต้องอยู่มันมัน
มัน
มันก็ตอบแต่ต้นแล้วไงเออมันมันก็ทำใจไม่ได้
เอาเหรอ ลืม
เพชรไม่ทำมือเราได้หรือเปล่าน่ะยกกล้องเยอะๆน่ะ
ลืมลืมลืมขอโทษมาลูก
อินเสิร์ตนะจ๊ะ
อ่ะหนึ่งหนึ่งต้องพี่อัพหนึ่งสองโอ้โหสวยมากเยี่ยมมาก
ทำไม ทำไม
หนูควรขึ้นไปตรงนี้ปะคะ
อันนี้
ขึ้นได้ขึ้นได้ลูก
อันนี้หนึ่งขึ้นหนึ่งขึ้นเลยลูก
ชีวิตมันต้องดีหน้านะจ๊ะ
เอ อ
เออเออเออเฮ้ยสวย
เออชูเออเนี่ยอันนี้มุมนี้ดี
อ่ะอ่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะอ่ะอ่ะ
เนี่ยแล้วดื้อไม่ยอมใส่
ใส่ไม่ได้